แต่ตอนนี้ควันขึ้นดูดิ ลูกค้าถามว่า เอ๊ะทำไมรถพี่นนท์ไม่ใส่ท่อทีเนี่ยวันนี้มาแล้ว ไม่ใส่เองให้พี่แอนเนี่ยเราใส่ให้
อ่ะมาลุย
เอาดีๆเป็นหรือเปล่าพี่ทำไม่เป็นก็บอกเราไม่ต้องอายหรอก
เดี๋ยวพี่ฟังช่วยกูเลยนะ
เริ่มบ่นแล้วเริ่มบ่นแล้ว ยังไม่รู้เลยใส่ท่ออะไรเนี่ยยังไม่ได้คุยกันด้วยว่าจะใส่ท่ออะไรไม่รู้แค่ว่าเอาท่อมาใส่ให้หน่อยเกล็ดที่เชื่อมนี่เขาเรียกเกล็ดอะไรพี่
เก็บปลาช่อนครับ
ปลาช่อนนาใช่ไหม
ปลาช่อนนาไม่ใช่ปลาช่อนเลี้ยงนะปลาช่อนนา
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวพี่แอนเดี๋ยวดูเหงื่อเลยดูดิเอาดีๆเอาดีๆทำต่อ
ไม่ได้ทำ
แล้วนี่คิดตังค์ปะเนี่ยพี่
แพงสองเท่า
เฮ้ยพี่ใส่คืนใส่คืนเลย วันนี้เราไม่ได้อยู่ที่ร้านครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาแบรนด์ท่อชื่อว่า jtc หลายๆคนน่าจะรู้จักแหละผมขายอยู่วันนี้ต้องการที่จะเอารถตัวเองเนี่ยมาใส่ท่อที่นี่ให้เจ้าของสำนักเป็นคนใส่รถเจ้าสำนักเราก็ต้องให้เจ้าสำนักใส่ดิ คือเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปชมด้วยแหละว่า ไอ้ท่อที่เราขาย jtc เนี่ยเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเขาทำมันยังไงท่อเขาใช้เกรดอะไรเกรดดีหรือเปล่าเจ้าสำนักทำเป็นหรือเปล่าใส่ท่อเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราอยากให้เขาใส่ให้เราด้วยอ่ะรู้ว่าทำได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะเราทำไม่เป็นเราได้แซวได้ไงว่าโอ้ยเป็นเจ้าสำนักจริงแต่ทำท่อไม่เป็นนึกออกปะ จะได้คุยคุยได้อ่ะเรามาชมกันดีกว่า อันนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนนะนนทบุรีบางบัวทองใช่ไหมร้านพี่แอน jtc เขาอยู่ที่นี่ คุยกับสาวอยู่บอกไม่รู้
อ้าว
พี่แอนสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ฮะเรานี้เรามาบุกโรงงาน
สวัสดีครับ
jtc ดีกว่าบางบัวทองถูกไหม
ครับ ทางมาทอง
นนทบุรีฮะคือเอาตรงเลยตั้งแต่ขายท่อพี่แอนมาเนี่ยประมาณสักสี่ปีป่ะสามสี่ปีประมาณนี้
ใช่ครับประมาณสี่
ไม่เคยมาเลย
เออ
เนี่ยคือวันแรกแล้วก็ครั้งแรกด้วยแล้วก็เอาหมีขาวมาแล้วก็จะมาใส่ท่อก็คือ ใส่เองไม่เป็น แต่จะให้เจ้าสำนักใส่
เล่นใหญ่ไว้ก่อน
อ่า เล่นใหญ่ยาวก็ลูกค้าถามว่าเอ๊ะทำไมรถพี่นนท์ไม่ใส่ท่อทีเนี่ยวันนี้มาแล้วคือรอคอนเทนต์นี้เลยเนี่ยเพื่อประเด็นนี้เลยคือไม่ใส่เองให้พี่แอนเนี่ยเราใส่ให้คือเราก็อยากรู้เนี่ยเหตุผลว่าเขาทำเป็นเขาทำท่อมากี่ปีนะ
ร้านเปิดมายี่สิบเก้าปี
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ทำเองทำเองก็ยี่สิบปีอ่ะ
ยี่สิบเก้าปี วันนี้รู้เลย ว่าใส่เป็นหรือเปล่าที่ได้เขาใส่ด้วยนะ
เออจะใส่เป็นหรือเปล่า
ได้ป่ะได้ป่ะพี่แอนใส่ให้หน่อยนะ
ได้ได้ได้
อ่าเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
ถามยังไงวะเนี่ย
โอ้เมื่อกี้ถามลูกน้องอยู่ว่ากุญแจเบอร์อะไรวะ ขึ้นลงขึ้นลิฟต์เองด้วยมา เดี๋ยวรู้เลยว่าทำได้เปล่าอันนี้บุบรอยบุบที่ไปลุยมาไง
อืม
นี่หากุญแจอยู่นะ
อ่ะมาลุย
เอาดีๆเป็นหรือเปล่าพี่ทำไม่เป็นก็บอกเราไม่ต้องอายหรอกจะโดน เอฟ ซี เขาด่าปะวะที่เอามาใช้เขาทำท่อรถเราเนี่ยดูจากท่าขันน็อตแล้วได้นะท่าได้อยู่เดี๋ยวรู้เลยว่าท่อรั่วไม่รั่วเดี๋ยวรู้เลย อ๋อเฮ้ยรถผมยังใหม่เลยต้องฉีดด้วยอ่ะ
ทำไม เฮ้ยต้องเฉียดหน่อย
หรอ
ใช่เฉียดให้มัน
หล่อลื่นไง
หลอดเออหลอดเลย
ดูลูกน้องเขาไม่ช่วยเลยนะน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ลูกพี่ทำลูกน้องเขาเหมือนอยากรู้ด้วยเหมือนแกล้งลูกพี่แบบอยากรู้อ่ะ
อ่ะ
พี่หนวดเริ่มมาแล้วพี่หนวดเริ่มมาแล้ว
แล้ว
โอ้โหพี่มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ฮะ
ดูดิ
เร็ว
ดูดิ
ทิ้ง
บนเลย รถเอเวอเรสต์คันละล้านกว่าทิ้งท่อไว้นะครับเขาทำคนเดียวได้ด้วยนะปกติลูกน้องที่ร้านเนี่ยทำประมาณสามคนนะ เปลี่ยนท่อเนี่ยคือตอนนี้ลูกน้องเขาถ่ายรูปลูกพี่ว่าตอนทำงานเป็นไงเหมือนผมมาช่วยแบบระบายความในใจของลูกน้องอะ
ลูกพี่มาเดินท่อเนี่ย
แบบแกล้งลูกพี่ได้เลย อ่าออกแล้วครับนี่มันทำให้รถวิ่งไม่ออกไหมพี่
นิดหน่อยครับอาจจะไม่มีผลเท่าไหร่แต่ถ้ามันไปขวางทางมันอาจจะวิ่งไม่ออก
ยังไม่รู้เลยใส่ท่ออะไรเนี่ยยังไม่ได้คุยกันด้วยว่าจะใส่ท่ออะไรไม่รู้แค่ว่าเอาท่อมาใส่ให้หน่อยอ่าพี่จะใส่ม้วนให้เรานะครับอ่าแล้วนี่คิดตังค์ปะเนี่ยพี่
ฮะ
คิดตังค์ปะ
ฮะแพงสองเท่า
เฮ้ยพี่ใส่คืนใส่คืนเลย
เธอเหมือนแกล้งพี่เขาเนี่ย
ปกติก็อยู่ในห้องแอร์นะ
อะ
เออใช่
ลูกน้องชอบลูกน้องลูกน้องลูกน้องเนี่ยชอบ ชอบปะชอบแกล้งลูกพี่ปะ
ชอบปะ
ใช่ครับ พี่อย่างดีเลย
ก็คือสองพันยี่สิบสองเท่านั้นมันใส่กับตัวเก่าไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้ครับ
ก็คือต้องตรงรุ่นเท่านั้น
ใช่ครับ
แล้วพี่เอ็นใช้ท่อเนี่ยเกรดอะไรพี่บอกหน่อยว่าผมไม่ค่อยรู้
อ่าตัวเนี้ยคือสแตนเลสสามศูนย์สี่
หนามิลห้าเกรดสามศูนย์สี่
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็ท่อพักเนี้ยเป็นสูบเงียบ
เกรดที่เชื่อมนี่เขาเรียกเกรดอะไรพี่
เก็บปลาช่อน
ปลาช่อนนาใช่ไหม
ปลาช่อนนาไม่ใช่ปลาช่อนเลี้ยงนะปลาช่อนนา
อ๋อโอเคโอเค คุณจะโดนแทงปะวะ เดี๋ยวพอตอนใส่เสร็จใช่ปะเราขับหนีเลยไม่ต้องจ่ายตังค์
เดี๋ยวพี่บังช่วยกูเลยนะ
เริ่มบ่นแล้วเริ่มบ่นแล้วลูกน้องเขาบอกว่าลูกพี่ต้องใส่เท่านั้นก็คือปล่อยให้ใส่จริงๆดูดิมาดูตอนนี้เหงื่อตกกันนะ
มันร้อนอากาศมันร้อน
กู กูว่าตำรวจ เอฟ ซี เขาด่าแน่เลยว่ะก็ต้องมีบ้างแหละ
ให้ทุกกล่องครับ
แหมเขาจะแถมสติ๊กเกอร์ให้ไปทุกอันก็คือถ้าไม่แปะปุ๊บม้าจะหายไปประมาณตัวหนึ่งใช่ปะถ้าไม่แปะปุ๊บม้าหายใช่ปะ
มาหายมาหาย
ม้าหายม้าหายถ้าใส่แปะปุ๊บม้าเป็นคอกเลยตำรวจเรียกแน่นอน ขันถูกทางวะพี่
โอ้
เอ้ยกดถูกเปล่าด่ะเกลียวเกิลรูดไม่เอานะดูลูกน้องเลย นะลูกน้องไม่ช่วยลูกพี่เลยตอนนี้เหงื่อเริ่มออกแล้ว สุดยอด อ่า คือท่าเธอเห็นไหมดูท่าใส่แล้วก่อนไงโอ้เนี่ยเขาก็มีน็อตมีประเก็นอะไรให้ใหม่นะฮะอ๋อนี่คือท่อนที่สอง ท่อนแรกใส่แล้วด้านหน้านะครับมีสองท่อนนะครับท่อ jtc เดี๋ยวอันนี้คือเรียกท่อนปลายนะครับท่อนปลายปกติราคาผมใส่ที่ร้านเนี่ยประมาณ เก้าพันห้าร้อย มาใส่ที่นี่ก็น่าจะสองเท่าตัวเขาบอก
บางโอเคยัง โอเคครับ
เกลียวจะรูดก็ไม่รู้ เสื้อเริ่มเปียกแล้ว ไม่ไม่ใช่ช่างนะกูเนี่ย
ร้อน
เสื้อเริ่มเปียกแล้ว อันนี้มีม้าทุกคันปะเนี่ย
หมาทุกคันครับ
โอ้โหเริ่มไปสร้างสร้างมาตรฐานใหม่อีกแล้ว
แน่
อ๋อ
ไง
ทำไมมันต้องสองชั้นเลยพี่เอ็น
ตัวใหม่ครับเอาแบบตัวใหม่เป็นสองชั้นความร้อนจะได้ไม่ไม่ไม่มาโดนตรงนี้มากสีจะได้เหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อก็คือเป็นสองชั้นแบบว่าเวลามาโดนเนี้ยมันก็ไม่ร้อนมากเหมือนตรงข้างในจริงๆก็คืออันนี้เป็นปลายไทเทเนียม
ใช่ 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 ใช่ครับ
เป็นม้วนด้านมันมีมีด้านมีเงาเอ้ยไปได้มีออกข้างนี้ด้วยเนาะ
มี
ใช่ไหมมีออกข้างตรงนี้ด้วย
ออกออกข้างออกคู่
อันนั้นแบบสไตล์ออฟโรดเยอะๆหน่อยเขาจะไปทางนั้นแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า คือพี่แอนเขาเลือกให้แหละนั่นเราไม่ได้เลือกเลยนะเพราะเดี๋ยวเราจะไม่จ่ายตังค์อ่าพี่แอนแปะยันหน่อยดิ เนี่ย
มา
อันนี้แหละที่มันจะทำให้รถแรงหรือไม่แรงก็อันนี้แหละ
ลงคาถานะ ลงคาถา
ใช้แปะยันสติ๊กเกอร์อะ
ของแรง
ต้องให้เจ้าของสำนักเสกคาถา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแปะดูท่าแปะด้วยสติ๊กเกอร์นี่ออกแบบเองเลยปะ
ออกแบบเองครับ
ดูท่าแปะด้วยนะอ่าพี่บังสะใจปะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้ววันนี้แยกแยกทุกที่นี่สุดยอดเลย
เนี่ย พี่บังบอกสะใจ สำหรับ อี พี นี้ถ้าใครดูแล้วอยากให้เจ้าสำนักใส่ต้องคูณสองนะครับ ค่าบริการอันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้ะ
เป็นไง เดี๋ยวพี่แอนเดี๋ยว
ครับ
ดูดูเหงื่อเลยดูดิ เอาดีๆพี่แอนไม่ทำแบบนี้กี่ปีละ
ทำเหมือนกัน
เอาจริงๆทำหรอ
ใช่ทำเพราะวันนี้มันร้อน
เอาดีๆเอาดีๆทำก็
ไม่ไม่ได้ทำ
เอาตรงว่าสะใจนะสะใจ ฟังเสียงเขาฟังเสียงพอรั่วปะก็ไม่รู้
ลองเสียงหน่อยนะ มาเช็ครั่วด้วยนะ
ถ้ารั่ววันนี้หาตากเลยนะเจ้าสำนักใส่เองด้วยเอามาฟังเสียงท่อใกล้ๆ คือพี่แอนอ่ะเขาทำท่อเขาเขาไม่เน้นไม่เน้นดังอยู่แล้วเขาเน้นแบบว่าเพิ่มแรงม้านุ่มเงียบใช่ไหมพี่โจทย์โจทย์ของเราคือสูตรพลังเงียบโจทย์พี่แอนของเราคือสูตรพลังเงียบ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ไม่ได้แบบว่าเสียงดังสไตล์แซดซาร์ดอะไรขนาดนั้นถูกไหม
ใช่ใช่ไม่แซด
เราเน้น
ไม่แซดไม่แหวน
ไม่แหวนฮะ
ใช่
เน้นสูตรพลังเงียบตามคอนเซ็ปต์ของเขาเลยนะฮะก็คือเพิ่มมิติให้กับรถด้วยเวลาใส่นะฮะ
ครับ
ชื่อเสียงพี่มันดังอยู่แล้วมันไม่มีว่ามารั่วท่อวิ่งไปแล้วหักท่อขาดยังไม่มี
ใช่
มีปะมีคนว่ายังไม่มีแรงมงแรงม้าเนี่ยเรา มันไม่ต้องไปทงไป test หรอก
ใช่
คือวันนี้มาอยากรู้ด้วยว่าการผลิตอะไรยังไงจะพาพี่น้องทุกคนเนี่ยมารับชมด้วยว่าเอ้ยมันก่อนมันจะเป็นท่อแบบนี้มันออกมาแล้วมันใช้เครื่องมืออะไรทำใช่ไหม
ได้
พี่แอนพาไปดูหน่อย
โอเคได้
พี่แอนเขาจะพาไปดูเครื่องมือเออไอ้ไอ้ที่แบบดัดไร้รอยอ่ะ
กว่าจะได้ท่อก็จะเป็นท่อแบบเนี้ยเป็นเป็นเส้นก่อน
อ่า อ่า
นะก็คือจะเป็นท่อจะเป็นเส้นมาเราก็มา ตัดใช่ไหมล่ะตัดแล้วก็เอาไปดัด
อันนี้คืออลูมิเนียมไอ้
อันนี้สแตนเลส
สแตนเลส
ใช่สแตนเลสสามศูนย์สี่ครับ
เกรดอะไรนะขออีกที เกรดสามศูนย์สี่นะอ่านั้น
ใช่เสร็จแล้วก็จะเอาไปดัด
เอาไปดัด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการดัดกัน
อ่าไปดัด
ใช่
อันนี้คืออัตโนมัติใช่ไหม
ใช่ครับก็คือป้อนองศาให้เครื่องเลยแล้วเครื่องมันก็จะจัดการให้เราเลย
อันนี้ก็เนี่ยมันเรียกว่าองศาอยู่
ใช่ ป้อนองศา
เดี๋ยวเข้าไปอย่างนี้ปั๊บ เตะหนึ่งที
ใช่
ที่เหลือมันดัดให้
ใช่
อ๋อแล้วที่มันบอกว่าไรริ้วรอยนี่คือแบบนี้หรอ
ก็เนี่ยแหละครับตัดไร้ไร้รอยคอดเนี่ย
ไรรอยคอดนี่มันก็จะออกแบบนี้เลย
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะ
ก็คือไม่มีรอยคอด
จะจะไม่คอดใช่ครับ
อืมปกติมันจะเป็นรอยแบบรอยเส้นใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่า
แต่นี่ก็จะ
อ๋อต้องทาน้ำมันด้วย
ต้องมีน้ำมันหล่อลื่นข้างใน
ถึงว่าเวลาใส่ท่อแรกๆมีควัน
ใช่ครับเดี๋ยวพอขับไปสักพักก็จะหายไปเอง
นะฮะแสดงว่าเมื่อก่อนลำบากกว่านี้
ลำบากกว่านี้ครับเพราะว่าต้องอาจจะตัดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือไอ้เครื่องตัวนี้แพงไหมพี่
ตอนนี้น่าจะล้านสอง
เท่าไหร่นะ
หนึ่งล้านสองแสนครับ
ดูเหมือนง่ายนะแต่พอคือเครื่องมือมันก็กับต้องมีประสบการณ์ด้วยคนก็ต้องมีประสบการณ์ถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
นี่นี่คือแท่นแบบ
อันนี้อันนี้คือแบบครับ จิกจิกท่อ
อ่าจิกท่อคือสร้างแบบต้นแบบ
ใช่ ใช่ครับก็คือพอเราดัดแล้วเราก็จะมาเข้าแบบในนี้
อืมอันนี้ท่อแรปเตอร์เนี่ยนะใช่ปะ
ครับ อันนี้แรปเตอร์จ้ะ
นะเนี่ย
ใช่ ของเราก็จะพิเศษกว่าคือมีตัวกันความร้อน
อืม
นี่ครับ กันความร้อนยางอะไหล่
อ๋อเออแรปเตอร์มันจะต้องมียาไหลเพราะว่ามันเป็นท่อออกคู่สองข้างเนาะ
ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ท่อออกคู่สองข้างแบบนี้
ครับ
นี่ใช่ไหม
อันนี้ปลาย
อันนี้ปลาย
ใช่เราก็จะประกอบที่แต่เรามีโรงงานประกอบ
อือฮึ
อยู่อีกที่หนึ่งใช่ครับเราก็เอามาที่นี่เพื่อจะมาประกอบตัว
อืม อ่ะไม่เป็นไรอันนี้คือเนี่ยปลายที่เราใส่กันนะครับ
ตัวปลาย ใช่แล้วก็เอามาเลเซอร์ที่นี่
ก็จะเป็นไทเทเนียม อันนี้แบบเงาอีกแบบหนึ่งที่ผมใส่อันนั้นจะเป็นด้านนี้เงา
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็แล้วแต่คนชอบนะครับมีละ
แล้วแต่ชอบ
ให้เราเลือกเยอะอยู่นะครับอ๋อก็คืออันนี้คือโกดังของจริงแล้วก็ผลิตด้วยถูกไหมที่นี่ก็พื้นที่ซ่อมเนี่ยก็มีมาหนึ่งสองสามสี่เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ห้าใช่ปะเนี่ยมีห้องลูกค้า
ส่วนอันนี้ก็จะรอรอส่ง
นี่นี่คือรอส่งนะครับ
ใช่ครับ
ไอ้คันนี้ขายไหมพี่
อันนี้รถลูกค้า
เอาเหรอ จี ที อาร์ แล้วลูกค้า นะแล้วนี้จอดทำอะไรเนี่ยคันนี้จอดให้ฝุ่นเกาะ
ฝุ่นเกาะ
เหลือจัดอะซื้อมาให้ฝุ่นเกาะดูดิดูคันบนดูคันบน
อันนี้ก็ฝุ่นเกาะเหมือนกัน
อันนู้นก็ฝุ่นเกาะเหมือนกันนะแล้วดูจอดรถดิจะหนีไงวะ ดูแล้วต้องจ่ายตังค์แล้วล่ะ เรียบร้อยขอบคุณมากๆครับสำหรับท่อฟรีวันนี้
ครับผม ครับได้ครับ
เอฟ ซี ใครที่ติดตามพี่แอนอยู่เนี่ยก็ต้องรู้นะฮะว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าขายอย่างเดียวเขาใส่เป็นด้วยนะขอบคุณนะครับ
ใช่
สำนักนี่เลย jtc นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้แบบ original เลยก็มาที่นี่ได้แต่ถ้าใครใกล้ผมนะครับอยุธยาโซนภาคกลางก็มาหาผมแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
อยุธยาไม่ว่ากันใช่ปะถ้าลูกค้าพี่ไปหาผมได้ใช่ปะ
ไม่ว่ากัน ได้ครับ เหมือนกัน
เหมือนกัน
ได้
นะฮะก็สำหรับวันนี้ครับคอนเทนต์มาให้พี่แอนใส่ท่อก็ประมาณนี้นะฮะเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่แอนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
สรุปพี่ไม่คิดตังค์จริงใช่ปะ
ไม่เอาไม่เอา
จริงปะเนี่ย
ใช่
ไม่เป็นไรงั้นหักหักกับค่าโรตีแล้วกัน
มีรถตีมาฝาก
ไปไปเลยเดี๋ยวเขาไม่คิดตังค์แล้วมารีบกลับ รอเลยอ่ะแล้วตอนนี้ควันขึ้นดูดิ
เพราะอะไรอะควันถึงขึ้นอะ
นี่น้ำมันที่จะไปเคลือบท่อเดี๋ยวหาย
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย ใช่ ขับห้านาทีก็หมดละ
หลังติดเบาะ
บูทมันมาเยอะจัดก็คือใส่แล้วดีกว่าเดิมแล้วกันจบนะอันนี้ผมใส่ให้แล้วนะครับทุกคนราคา เก้าพันห้าร้อย บาทครับสำหรับใครที่สนใจท่อ jtc ใส่ Everest Next Gen ครับร้าน Auto Glam มีจัดจำหน่ายครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามผมอยู่แล้วบอกว่ามันยังไม่ได้ใส่วันนี้ผมใส่แล้วนะฮะ